วันนี้เที่ยวก่อนแก่กับสองแก่เที่ยวทั่วไทยนะครับ จะมาซื้ออุปกรณ์การทำ YouTube
หนูจำได้เที่ยวก่อนแก่หนูจำได้
นะครับ ระหว่างอะไรนะเนี่ย ระหว่างอะไร
ระหว่าง GoPro ค่ะ
GoPro อะไร
GoPro Hero 12 ค่ะ
กับ
กับ Insta 360 X3 ค่ะ
มันแตกต่างกันแบบไหนผมอยากทราบรายละเอียดหน่อยครับ
สองข้อนี้เลยสองตัวนี้หลักๆนะคะ ก็คือที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ถ้าสมมุติว่าอยากได้
คนขายสวยคนขายสวย
มุม 360 องศานะคะ หนูก็แนะนำไปที่ Insta 360 เพราะว่า GoPro ยังไม่มี GoPro ยังไม่มี 360 ค่ะ อันนี้เลยไม่ต้องคิดมาก สมมุติว่าถ้าจะเอาไปเพื่อถ่าย 360 ก็ซื้ออันนี้
เล็กมาเติมมายืนนี่
ค่ะ
จะได้ไปรูปไปได้ไปทั่วประเทศไทยทั่วโลกมา
ดูไปเพื่อประเทศไทย ได้ค่ะ อันนี้แหละ นี่แหละหลักๆ หัวข้อของการตัดสินใจพี่หน่อยมาพี่หน่อยเข้ามา
คนโน้นมาปล่อยผมสลายแล้วยืนไกลเลยนะ มานี่หน่อย
พี่หน่อยเข้ามาอ่ะ
ผมสวยมานี่
มาเข้าเฟรมกับคุณลุงหน่อยค่ะ
มายืนนี่ยืนนี่ยืนนี่
วันนี้เพียบพร้อมนะคะ
เธอยืนตรงนี้เธออย่ายืนข้างหลังฉัน ฉันเก็บคอมาแล้ว แซวกันกับหลานๆนะครับ
เขาเลยเก็บคอต้องเงย
สวยทั้งสามคนครับ
สวยทั้งสามคน
แต่ไม่โสดแล้ว
ค่ะ
คนนี้มีแฟนเป็นทนายครับ โอเคว่ากันต่อ
โอเคค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเอาความละเอียดเนาะความละเอียดถ้าเกิดว่าจะใช้ 5.7K ก็ต้องอัดไปที่ GoPro เพราะ GoPro มันจะได้ความละเอียดที่สูงกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าสไตล์ท่องเที่ยว Vlog YouTube ไม่ได้เอาไปเพื่อ grading สีไม่ได้ทำตัดวิดีโอต่อมากๆนะคะ ใช้ 4K ก็เพียงพอ
ผมกลัวสายตาเขาครับเวลาเขาจ้องมาที่ผมเนี่ย ผมรู้แล้วว่าทำไมทนายเขาว้าวุ่น
โอเค เอาไหมหลักๆ หนูก็สรุปให้ประมาณนี้
คือสรุปแล้วเอาไหมน้องเขา
ได้ละ
นี่รายละเอียดรายละเอียดนะครับเดี๋ยวอีก
ถาม
ค่ะ
เรื่องหนึ่งเดี๋ยวเวลาเราจะเอาไม่เอาเดี๋ยวเราถ่ายเอาอีกรอบนะครับตอนนี้ผมกำลังว้าวุ่นอยู่กับความสวยของพนักงาน
ค่ะ ว่าเราจะเอาแบบไหน ยัง
ครับโอเค see you
บ๊ายบาย
ดึงกรามคุณเลยหวานเลย นี่ไม่ผิดจริงฉายกล้องนี่ไม่ได้นะ
ต้องแข็งแรงระดับหนึ่งถ้ามือไม้เปรี้ยนี่จะ
เป็นอะไรทำไม่ได้เนี่ย นี่ได้แค่นี้มันยาวนี้ไม่ใช่
ได้อีกค่ะ
จะมีความรู้
ได้ 114 เซน
ดึงใส่หน้าเลย
น่ากลัวดึงอันนี้ศอกหลังสวนเนี่ย ศอกนักมวยไทย
ไม้เบาค่ะ
ไม้นี้สอยหัวใจถึงไหม
ถึงไหมล่ะ
โอเค นี่ก็ได้แล้วนี่ผมองศาได้แล้ว ยาวเกินมันก็ต้านลมเราที
ได้ถ่ายมุม
นี่ไม้ครับต้องซื้อนอกครับ ผมซื้อตั้งหลายอย่างแล้วครับร้านนี้ครับไม่แถมผมเลยครับ พนักงานขายเกิดวันอังคารวันจันทร์ปีจอครับ
ไม่ใช่
เดือน 7
ไม่ใช
ไม่ใช่ล้อเล่นนะครับ
แต่นี่มันมีที่เกี่ยวเป็นห่วงไหมเนาะ
ไม่มีค่ะ
เอาแล้วมันจับยากแล้วถ้าเราถือไม่ดีมันก็ตกเลย
เราต้องเนี่ยค่ะเราต้อง
ไม่มี
แล้วน็อตตัวนี้มันไว้ทำอะไรน็อตตัวนี้มันไว้ทำอะไร
จับผ่านไม้ เสริมได้ค่ะเหมือนเราจะเสริมขาตั้งหรือว่าเราจะเสริมอุปกรณ์ที่เป็นแบบพวกคล้องข้อมืออะไรแบบนี้ค่ะ
แสดงว่าเราไปหาน็อตมาแล้วก็ใส่แล้วเจาะรูน็อตก่อนแล้วใส่สายเชือกแล้วก็ขันน็อตเข้าไปเป็นสาย safe
ใช่ค่ะได้แบบนั้นก็ได้เป็นเชือกแยกได้
ใช่ไหม ใช้ไอ้สว่านจริงเหรอ
กดลงมาได้เลยค่ะ
พนักงานขายลุ่มป่าห้อยหมดแล้ว <laughs> แซวกันพี่น้อง สนุกทุกที่ครับรู้ว่าต้องเสียตังค์นะครับแต่ก็ต้องสนุกเพราะไงก็ต้องเสียตังค์ ขายต้อง900ใจดำจริงไง
990ใช่ไหม
990ราคามาตรฐานเลยค่ะใน
ไม้นนก็ใช้ได้อะไร
ของ Insta
เรา
ถ้าใช้ได้ก็ได้ค่ะ
ค่อยมาซื้อเอาเออ
เพราะน็อตตัว
อ๋อ
แล้วแต่
นี้มันน็อตกี่หุนตัวนี้มันนะ
จริงๆมันเป็นถ้าของขาตั้งอ่ะมัน standard เท่ากันหมดค่ะ เขาจะทำมาเท่ากันหมด
ไม้น้องก็ใช้ได้ฉันว่าไม้โกโปรน้องก็ใช้ได้ <laughs> พูดเข้าในวิดีโอเลยลืมไป
จะหยุดแล้ว
จะถ่ายตัวเองใช่ไหมคะ เราก็กลับกล้องมา เราก็ถ่ายตัวเองนะคะ
เรากดปรับกล้องตรงเหมือนกับอ๋อเหมือนกับไอ้โทรศัพท์ผมก็เป็นสัญลักษณ์แบบนี้
ตรงนี้เลยใช่ ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่านี้ไม่ได้มีการ์ดเนาะไม่ได้มีการ์ด
แล้วไอ้
เอสตาร์
แล้วสัญญาณเตือนแบตเตอรี่อยู่ตรงไหน
สัญญาณเตือนแบตเตอรี่อยู่ที่ข้างหน้าเลยค่ะเห็นไหมนี่ตรงนี้
อ๋อแล้วนี่เดียวเองนี่ไปชาร์จกี่ชั่วโมงกว่าจะเต็ม
ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงค่ะแล้วแต่ตัวชาร์จของลูกค้าเนาะ
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ตรงนี้ Memory Card ตรงนี้ความละเอียดของวิดีโอนะคะ นี้ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะเปลี่ยนเป็นภาพนิ่งนะคะคลิกตรงนี้ได้เลย ภาพนิ่งวิดีโอ
เอาใหม่ที่ไหนลองเปิดกล้องใหม่
โอเคเปิดกล้องปิดเครื่องก่อนนะปิดเครื่องตรงนี้นะคะ
ปิดเครื่องก่อน ตอนนี้ผมกำลังเรียนรู้อยู่ครับ
เรากดปิด
เธอก็เธอมีก็ได้ฉันไม่กินเธอ
ได้ โอเคพร้อมก็คือเปิดตรงนี้กดค้างไว้นิดนึงนะคะ
หนึ่งวิ
แล้วก็รอแป๊บหนึ่งค่ะ
ถ้าเปลี่ยนจากรอแป๊บเป็นรอเธอได้ไหม
ได้ค่ะ รอหนูก็นานกว่าหน่อยเนาะ โอเคพอเปิดปุ๊บนะคะกล้องก็คือตอนนี้มันอยู่กล้องหน้าก็คือเห็นตัวเอง จะถ่ายมาเห็น
จะถ่ายไม่เอสีโอ้ไม่เอสีอยู่โน้นครับนี่กิ๊กครับกิ๊กกิ๊ก
กดตรงนี้โอเคกดตรงนี้ก็กล้องก็จะกลับไปเป็นข้างหลังนะคะ
โอเค
กดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะคะแต่ตอนนี้ก็คือเราไม่มีการ์ดเนาะหนูก็ไม่ได้กดบันทึกให้ สมมติจะเปลี่ยนโหมดนะคะ เปลี่ยนโหมดจิ้มลงไปแล้วก็ เลือกเลยวิดีโอโอเค
เมื่อกี้ตอนมันอยู่ภาพข้างหน้าโน้นเราก็กดเปลี่ยนโหมดได้เลย
เปลี่ยนได้เลยค่ะ
ไหนลองกลับไปโน้นอีกดิ
เนี่ยค่ะตอนนี้ยังอยู่ข้างหน้าอยู่
เป็นอยู่หน้าอยู่แล้วกดตอนนี้
ใช่ กดตัวนี้เพื่อกลับมาข้างหลัง
มันดูเหมือนเราสองคนเคยทำบุญร่วมกันนะว่าดูในรูปนะ โอ้ยลืมไปเรานอกใจเธอแล้วแป๊บเดียว
<laughs> โอเคนะคะ
ถ้าจะลงต่อบัตรอีก
เสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นพวกความละเอียดวิดีโอนะคะ ตรงนี้เนาะ
หมดอะไรนะ
เธอตั้งมาตรฐานไว้เท่าไหร่
ตั้ง 4K ไว้ให้เลย นะ
มาตรฐานคือ 4K
ค่ะ ก็ให้ใช้ให้เยอะสุด
ทำไมรูดไม่ไปแล้วอ่ะ
เปลี่ยนเครื่องใหม่เลย
มันมีคู่มืออยู่ในกล่องไหม
มีค่ะ มีคู่มือในกล่อง โอเค อันนี้สมมุติว่าจะปรับค่าความสว่าง ก็เลือกตรงนี้ได้ ไปทางลบ ไปทางบวก สมมุติอยากขาวหน่อยนะคะ
อยากขาวหน่อยอ่ะ
นี่ขาวแล้วนะ
น่าจะต้องการขาว
หล่อเลยหล่อเลยเนี่ยหล่อเลย
ตัวเล็ก
ค่ะ
ก็ปรับเป็นขาวแล้ว
เนี่ยหนูก็ชอบขาวเพราะหนูก็เป็นคนไหนผิวสี
เออสีแทนคือสีดำมาแท่นสีขาวหมดไง
ใช แทนใช่ใช่ แบบนั้นเลยหนูรู้แบบนั้นเลยนะคะ อันนี้เนาะ จะลบจะ เพิ่มได้นะคะ
แล้วเวลาจะไอเราสมมุติเราถ่ายภาพนิ่งแล้วเราไม่ต้องการภาพเราจะลบเลยนี่
เราจะลบเลยก็
ไปที่โหมดต้องไปโหมด
คืออะไรอะ
อันนี้มันจะเป็นคูปองค่ะท่องเที่ยวประเทศจอร์เจีย
ถ่ายภาพก่อนใช่ไหมออกจากโหมดวิดีโอก่อนใช่ไหม
เราต้องไปดูรูปก่อน แต่ตอนนี้มันไม่มีรูปเพราะเราไม่มีการ์ดเดี๋ยวหนู
ลูกค้าเอาไปกรอกที่บ้านก็ได้เพราะมันต้องรอบิล
สม
ไปเอาการ์ดสำรอง
เนี่ย
e-tax ตัวนั้น
มาใส่
เอาต้องการสำรอง
ก่อน เพราะมันให้ใส่เลขบิลนั้นแล้วก็ค่อยมาย้อน
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวก็ไปเอาการ์ดอยู่
ภายในวันที่ 25 ก็ได้
เดี๋ยว อ๋อแบตเตอรี่หนูหมดแน่เลย หนูขอชาร์จ
แบตเตอรี่หมดแล้ว แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงขอชาร์จไฟ